พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณเดโบรา ออเม เพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องบางสิ่งสำหรับทุกคน ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อแปด เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย คุณเดโบรา ออเม เป็นพยานว่า
ดิฉันสนุกกับการดูนกนอกหน้าต่างห้องทำงานที่บ้าน จากจุดนี้ดิฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการให้อาหาร และความชอบของนกหลายชนิด นกจังโก้สีชนวลกระโดดถอยหลังบนพื้นสวนเพื่อเผยให้เห็นอาหาร นกเขาเสียงเศร้าพลุบๆโผล่ๆบนพื้น เพื่อค้นหาเมล็ดลูกเดือยที่ร่วงหล่นจากเครื่องให้อาหาร นกหัวขวานขนอ่อน นำเมล็ดจากเครื่องป้อนแล้วตอกกับกิ่งไม้ เพื่อให้เห็นเมล็ดเปิดออก นกฟินทองเก็บเมล็ดต้นหนามได้ไม่เพียงพอ นกนูแทดเลือกเฉพาะน้ำมัน นกกระตั้วดำชอบกินทุกอย่าง การดูนกทำให้ดิฉันนึกถึงวินัยทางวิญญาณหลายอย่าง ที่ทำให้ได้เข้าใกล้พระเจ้า และพัฒนาความเชื่อศรัทธาของเรา การถือศีลอด การอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน การจดจ่อ การเดินวนไปวนมา การนมัสการ และการศึกษาพระคัมภีร์ เป็นวิธีการที่หล่อเลี้ยงความเชื่อศรัทธาของเรา โดยส่วนตัวแล้ว ดิฉันจดบันทึกคำอธิษฐาน และใช้ห้องชั้นบน เป็นส่วนหนึ่งในภาคปฏิบัติฝ่ายจิตวิญญาณประจำวันของดิฉัน เราสามารถลองฝึกปฏิบัติทางฝ่ายจิตวิญญาณใหม่ได้เสมอ ครั้งแรกอาจจะเป็นการเดินวนไปมา หรือเข้ากลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใด วิธีเหล่านี้จะติดตัวไปได้ตลอด ข้อคิดสำหรับวันนี้ การฝึกฝนวินัยฝ่ายวิญญาณทุกวัน ทำให้เราติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการเรียนรู้จักความหลากหลายของการทรงสร้าง ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณ ขอบพระคุณสำหรับวิธีการต่างๆ ที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เรียนรู้จักพระองค์ และเติบโตขึ้นในความเชื่อ ขอทรงอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายให้ติดสนิทอยู่กับพระองค์เสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ